ชุมชนประชานิคมแหล่งอุดมปัญญาการศึกษา ก้าวหน้าเทคโนโลยี คุณธรรมนำทางสร้างสรรค์สามัคคีน้อมกายพลีองค์พระกษัตริย์ไทย
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงกีฬาปางน้อย ในนามสภานักเรียนโรงเรียนชุมชนประชานิคม ขอขอบคุณคุณอภิชาติธรรมโนมัย กรรมการผู้อำนวยการบริษัทเพรซิเดนท์เบเกอรี่จำกัดมหาชน ที่ให้ความอนุเคราะห์ ผลิตภัณฑ์ขนมปังจำนวน 860 ชิ้น เพื่อมอบให้แก่นักเรียนและคณะครูโรงเรียนชุมชนประชานิคม เพื่อใช้ในการจัดกิจกรรมกีฬาสีภายในของโรงเรียน ระหว่างวันที่ 24 ถึง 25 กรกฎาคม พุทธศักราช 2566
ขอบคุณครับ เพียงหล่อเลี้ยงกายเชิดชูไว้ด้วยดวงใจให้ดำรง ชุมชนประชานิคมแหล่งสร้างสมความดีรักศักดิ์ศรีมีวินัยใฝ่ซื่อตรง เรามวลมิตรทั่วหน้าเปี่ยมปัญญายั่งยืนยงเจตจำนงบ่มสอนศิษย์ด้วยจิตศรัทธา